มีคำพูดหนึ่งที่โดนใจผมมากเลยก็คือว่า แนะนำให้ซื้อหุ้น ดี ซี เอ ตอนที่ราคาถูกนะครับ ถูกต้องนะครับ สำหรับคนที่ ไม่รู้จะซื้อตอนไหนก็ให้ซื้อทุกเดือนเท่าๆกัน แต่ถ้าคนที่มีทักษะ ขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยก็ให้ซื้อตอนที่หุ้นมันตกราคาลงมาถูกๆนะครับ ตกลงมาลึกๆเนี่ยช่วงที่วิกฤตวิกฤตเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับในการที่ เราซื้อหุ้นที่ราคาถูกๆเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบสนับสนุนหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าหุ้นต้องมีพื้นฐานดี พื้นฐานดีก็คือมีปันผลจ่ายมาต่อเนื่องห้าปีสิบปีทุกปีนะครับจ่าย แล้วก็มี บริษัทอยู่ใน เซ็ต เอช ดี นะครับ แล้วก็ มีสินค้าที่จับต้องได้ เรารู้ว่าบริษัทนั้นขายอะไร แล้วสินค้านั้นติดตลาดแล้วนะครับ แล้วก็แนวโน้มของสินค้าของบริษัทของเขาเนี่ย ห้าปีสิบปีข้างหน้าต้องยังอยู่ในตลาด ไม่ใช่สินค้าที่มีแนวโน้มว่าจะถูกเทคโนโลยีใหม่ๆมาทดแทนได้นะครับ